สวัสดีครับ ผมนาย Anawat Chantasen เป็นอาจารย์ปฏิบัติการสอนรายวิชาหุ่นยนต์เบื้องต้น วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค และกำลังศึกษาอยู่ในหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยธนบุรี และวันนี้ผมจะพาไปดูการจัดการเรียนรู้ภายในห้องเรียนกันครับ หลังจากที่เราเรียนสัปดาห์ที่แล้วในเรื่องของการทดลองเขียนโปรแกรมในตัวโปรแกรมจำลอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนก่อนว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเรารู้จักอุปกรณ์ตัวไหนไปแล้วบ้างนะครับอ่ะอุปกรณ์ตัวแรก อันนี้คือตัวอะไร อัลตราโซนิกเป็นเซนเซอร์เนาะ อันนี้ก็เป็นอัลตราโซนิกแต่เอาไป apply ใช้ในงานอะไรครับ เป็นเรดาร์ อันนี้ก็ อัลตราโซนิกเหมือนกัน แต่ใช้เป็นในงานอะไร หุ่นยนต์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วอัลตราโซนิกใช้ในงานอะไรครับ วัดระยะทาง อันนี้คืออะไร หลักการทำงาน อ่ะไหนเราเล่าให้ฟังจากการทำงานของอัลตราโซนิกทำงานยังไง ส่งคลื่นเสียงไปแล้ว สะท้อนกลับมา แล้วรู้ได้ไงว่าระยะทางมันเท่าไหร่
เวลา
เวลา อ่า เวลา นะครับ ก็คือสะท้อนกลับมานานแค่ไหน แล้วก็ กลับมานะครับ อันนี้เป็นความรู้เดิมที่เราเรียนมานะครับ ส่วนความถี่ที่ใช้ในการส่งก็คืออยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ถึง สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ ก็คือเป็นความถี่ในย่านที่เราไม่ได้ยินเสียง เพราะว่าเราได้ยินสูงสุดแค่ ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ หลังจากนั้นสูงกว่านี้เราจะไม่ได้ยินละ ขาการใช้งานครับ มีขาอะไรบ้าง วี ซี ซี กับกาวเป็น อ่า ไฟลบไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็ขา trigger เป็นขาอะไรครับ ปล่อยเสียง ใช่ไหม แล้วก็ขา Echo คือ รับ วันนี้เราจะมาเพิ่มเติมก็คือเรารู้จักเซนเซอร์แล้วเรารู้จักเซนเซอร์ แล้วเราก็รู้จักอุปกรณ์บางตัว เช่น อย่างตรงนี้ ถ้าเราเรียกในภาษาที่เราเคยเจอก็คือตัวนี้เรียกว่าอะไร บอร์ด Arduino แต่ว่าถ้าเป็นในภาษาของหุ่นยนต์เขาจะเรียกว่า controller ใช่ไหมครับ controller หรือการตัวประมวลผล บวกกับตัวนี้เรียกว่า board drive motor นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัว มอเตอร์ อ่ามอเตอร์ตัวสีเหลืองๆนี้ มันชื่อว่าอะไร D อะไร D อะไร ดี ซี มอเตอร์ นะครับ ส่วนใหญ่ ดี ซี มอเตอร์ จะมาใช้ในงานอะไร อีกนิดนึงล้อเกือบละ
รอรถ
อะไร
รอรถ
อ่าขับเคลื่อนเนาะ ส่วนใหญ่หุ่นยนต์ก็จะใช้ในงานขับเคลื่อนนะครับ ก็คือมี Arduino มีมอเตอร์ แล้วก็มีตัว ขับเคลื่อนนะครับ ก็ตัวนี้จะอยู่ในการเกิดเป็นหุ่นยนต์เคลื่อนที่นะครับ หุ่นยนต์เคลื่อนที่ก็จะใช้ตัวตัวมอเตอร์ในการขับเคลื่อน อันนี้จะเป็น ดี ซี มอเตอร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น controller controller มีหน้าที่ทำอะไร ควบคุมประมวลผลต่างๆ เพื่อที่จะให้มันเกิด การเคลื่อนไหวหรือเกิด ใช้เซ็นเซอร์ในการวัดระยะทางหรือวัดอะไรเข้ามาให้มันเกิดการเคลื่อนที่นั่นเอง แล้วตัว drive ล่ะ ตัว drive ก็จะเป็นตัวควบคุมนะครับ คือเป็นตัวที่ขยายสัญญาณระหว่างตัว controller มาที่ตัว drive เพื่อที่จะแยกการควบคุมระหว่างภาค power กับภาค control ภาค control คือเป็นไฟแรงดันต่ำครับประมาณ ห้า โวลต์ สาม โวลต์แล้วแต่นะครับ ส่วนอีกภาคหนึ่งจะเป็นภาคกำลังกำลังก็คือเขาจะใช้ไฟสูงๆในการควบคุมเพื่อที่ให้ไม่เกิดการเคลื่อนที่มาดูอีกตัวหนึ่งเหมือนเดิมครับ อะไร controller อ่ารู้จักแล้ว controller servo ออกมางานเป็นอ่ะ robot robot เล็กๆ หุ่นยนต์เบื้องต้น อันนี้ก็จะเป็นตัวหุ่นยนต์เหมือนกัน แต่เป็นหุ่นยนต์ในประเภทที่เป็น fixed robot หรือเป็น robot ที่ไม่เคลื่อนที่ ในอนาคตมันก็จะเติบโตเป็นแขนกล ในระดับแรกเราจะเรียนเป็นแค่เบื้องต้นก็คือเรียนการใช้แบบเอา servo ไปควบคุมต่างๆนะครับ servo ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็น servo แบบ อาร์ ซี Servo Motor ก็คือจะเป็น servo ที่ใช้ในงาน hobby ที่เป็นเกี่ยวกับงาน toy งานที่เกี่ยวกับของเล่นแล้วบังคับอะไรเงี้ยครับ แต่พอเราเรียนมากขึ้นคือในระดับสูงขึ้นกว่านี้เราจะจะใช้ใน servo ที่เป็นอุตสาหกรรม ก็คือจะอยู่ใน robot เลื่อยแขนกลอะไรเงี้ยเราจะเห็นอย่างหนึ่งนะครับ คราวนี้เราดูง่ายๆแล้วว่าหุ่นยนต์หนึ่งตัวเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างหนึ่งเลยคืออะไรต้องมี controller สองคือก็จะมีตัวเซนเซอร์ที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วสามคือก็จะมีตัวมอเตอร์ หรือจะเป็นตัว servo motor ก็ได้นะมอเตอร์หรือ servo motor เนี่ยเขาจะเรียกศัพท์อีกศัพท์หนึ่งว่า actuator นะครับ actuator เนี่ยคือสิ่งใดก็ตามที่ตัว controller เนี่ยทำให้เกิดการเคลื่อนที่หรือเกิดการขยับ หรือมีการ drive เกิดขึ้นในในตัวในตัว output เนี่ยเขาจะเรียกตรงนี้ว่า actuator องค์ประกอบหลักๆของหุ่นยนต์มีแค่นี้ครับ มีแค่หนึ่งคืออะไร controller มี controller แล้วต้องมีอะไรอีก เซนเซอร์นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายคือตัวที่ทำให้เกิดการ output ออกมาคือการเคลื่อนไหวหรือใดๆก็ตามจะเรียกตัวว่า actuator นะครับ หลักๆมีเท่านี้ ซึ่งตัว servo motor เนี่ยเวลาเราควบคุมเนี่ยมันจะเป็นมอเตอร์ที่มันสามารถควบคุมตัว องศาได้ใช่ไหมครับ มันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนตัวตัว ดี ซี มอเตอร์ที่มีสั่งแค่เดินหน้ากับถอยหลังนะครับ แล้วก็สามารถควบคุมความเร็วได้ครับ ส่วนตัว servo motor เนี่ยเราจะสามารถควบคุมตำแหน่งของการบิดของตัวแขนแขนตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดู mini project ของเรากัน mini project ผมให้โจทย์มาว่าเรามีอุปกรณ์ทั้งหมด กี่ตัว มีอะไรบ้าง servo motor อ่ะ สุดท้าย ultrasonic sensor ครับ ให้เราทำโปรเจกต์สามตัว แบ่งเป็นสามกลุ่มโดยผมจะแบ่งให้มีไอเดียง่ายๆ อันแรกคือระบบกั้นประตูอัตโนมัติใช้เซนเซอร์ในอัลตราโซนิกในการตรวจจับระยะทาง แล้วก็การทำงานเมื่อมีวัตถุเข้ามาให้ servo หมุนเปิดประตู แล้วก็ปิดประตู ลักษณะเหมือนไม้กั้นที่เวลามีรถเข้า แล้วก็เปิดออกแล้วก็ปิดในกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองเครื่องจ่ายของอัตโนมัติ เครื่องจ่ายของอัตโนมัติก็คือเมื่อมีวัตถุหรือภาชนะเข้ามาใกล้นะครับทำหน้าที่กดคันโยกเพื่อปล่อยของก็คือเมื่อมีของเข้ามาใกล้ตัว servo ทำงานกดคันโยกเพื่อปล่อยของออกมา ในกลุ่มที่ สาม ก็จะเป็นการระบบเตือนระยะใกล้ด้วย servo servo ตัวเซนเซอร์มันไม่สามารถแสดงผลได้ใช่ไหมว่าที่ระยะที่เท่าไหร่ด้วยอุปกรณ์ที่เรามีอุปกรณ์ที่เรามีมีแค่ สาม อย่างมีแค่เซนเซอร์มี controller แล้วก็มีตัว servo เราก็แค่เอา servo ตัวเนี้ยไปติดให้มันเป็นเกจเหมือนเกจวัดอะว่าเป็นสเกลมาว่าความเร็วเอยระยะทางของตัวที่เซนเซอร์อ่านมาได้นั้นอยู่ที่เท่าไหร่มี สาม โปรเจกต์ในใบงานของเราประกอบไปด้วยชื่อสมาชิกในกลุ่ม แล้วก็ชื่อโปรเจกต์ทีนี้เป็นการออกแบบทางไฟฟ้าก็คือเราเชื่อมต่อตัวระบบของเราไว้อย่างไร แล้วก็มีการออกแบบโปรแกรมของเราเป็น flowchart มา เพื่อที่จะมีการออกแบบโปรแกรม แล้วก็จะมีการสรุปผลการทดลอง ใครมีอะไรสงสัยไหมไม่มีเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกอุปกรณ์ไปให้ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามานำเสนอพร้อมกันใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง กลุ่มนี้ทำอะไรครับ
ตอนนี้กำลัง ไล่วงจรของ
ไล่วงจร
servo motor แล้วก็อัลตรา servo
ได้ได้ตัวไหนไปทำ
ได้
อะไรครับ เครื่องกั้น
ก็คือเครื่องกั้นครับ
อืม
เมื่อเราโจทย์นะครับผมที่ได้มาคือเมื่อเราเข้าไปในระยะ สิบเซนติเมตรของรัศมีครับผมจะทำให้ไม้กั้น ค้างไว้ สิบวิแล้วปิด
อืม สู้ๆครับ กลุ่มนี้ทำอะไรครับ
อันนี้กำลังทำ อ่าเครื่องตรวจ
เครื่องใหญ่หออัตโนมัติอ๋อวันนี้เขียนโปรแกรมวันนี้ต่อสายไฟ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
กำลังต่อ
โอ้กลุ่มนี้ไปไวมาก กลุ่มนี้กำลังเขียนโปรแกรมอยู่ อืมกลุ่มนี้ได้อะไรมาครับ
ได้หน้าปัดครับ หน้าปัดมาตราวัด
อ๋อ
คือนี้ครับจะเป็นเกจวัดนะครับ ให้เรามองว่าเป็นเกจวัดของรถยนต์นะครับ เวลามีของใกล้เกิน สิบ เซนนะครับ ตัว servo นะครับจะหันไปทางด้าน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไกลเกิน ห้าสิบ เซนนะครับ จะกลับมาเป็นที่ศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการการใช้งานของสิ่งนี้กันครับ
เครื่องตรวจจับมือเพื่อปล่อยของอัตโนมัตินะครับโค้ดที่เขียนไปนะครับ เมื่อมันตรวจจับมือระยะห่างต่ำกว่า ห้า เซนติเมตรนะครับ ตัว servo motor นะครับจะทำการหมุน เก้าสิบ องศาเพื่อโยกคันโยกเพื่อให้ได้ของที่ตามที่เราใส่ไปนะครับในบางทีมือเราอาจจะไม่ว่าง หรือว่ามืออาจจะเปื้อนอยู่ เช่นการการกดสบู่ การกดแอลกอฮอล์นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ
ครับผมกลุ่มผมนะครับโปรเจกต์นะครับมีชื่อว่าไม้กั้นอัตโนมัติครับผมหลักการทำงานนะครับผมก็คือเมื่อมีอุปกรณ์นะครับผมเข้าใกล้วัตถุน้อยกว่า สิบเซนติเมตรนะครับผม servo จะหันมาที่ศูนย์องศานะครับผมเพื่อเปิดไม้กั้นออก และเมื่อวัตถุไกลมากกว่า สิบเซนติเมตรนะครับผมจะทำให้ไม้กั้นนะครับหมุนมาที่ เก้าสิบ องศาเพื่อที่จะปิดไม้กั้นไม่ให้รถคันถัดไปผ่านไป
หลังจากที่ได้ลองทำ mini project กันไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเซนเซอร์หรือตัวอุปกรณ์ controller ต่างๆเนี่ยสามารถนำมาใช้งานได้หลากหลายงานนะครับซึ่งไม่ใช่แค่หุ่นยนต์อย่างเดียวเนาะบางคนทำเป็นตัวระบบที่ใช้ในการเคลื่อนที่ตัวอัตโนมัติเลย อย่างเช่นไม้กั้น อย่างเช่นตัวเกจวัดนะครับหรือจะนำ servo ไปใช้ในการสั่งการให้หุ่นยนต์มีการหนีบแขนคีบจับ หรือหรือการแบบว่าทำให้หุ่นยนต์เนี่ยเคลื่อนที่เดินหน้าถอยหลังหรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปแล้วสำหรับการนำตัวเซนเซอร์กับ controller เนี่ยมาประยุกต์ใช้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ